ต้นที่ปลูกปีที่แล้วนะคะ เป็นของขวัญจากหลานลีลากับอนันดาตอนที่มาหานาตองนะคะ มาหานาสะแอ็ง ก็เลยเอามาปลูกตรงนี้เพราะว่าเขาชอบแดดตรงนี้มีแดดตลอดค่ะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์เพียกเดอฮงซากนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Eden Rose นะคะ เป็นพันธุ์ที่ดอกใหญ่มากค่ะ นี่ยังไม่ได้ดอกนะคะ ก้อนเม็ดเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ ตอนที่เขาดอกเนี้ยสีจะสวยเดี๋ยวจะให้ดูตอนดอกนะคะ ประมาณอีกสักประมาณ1เดือนค่ะ เขาถึงจะบาน เป็นพันธุ์ที่นิยมมากเลยนะคะ คือตอนนี้นิยมมากทุกบ้านจะต้องมีพันธุ์นี้นะคะ เพราะว่าดอกเขาจะดอกตลอดนะคะ แล้วก็สวยแล้วก็ใหญ่นะคะ เป็นเหมือนเป็นผลงานจากบ้านเมยองนะคะ เป็นบ้านที่เขาทำฟาร์มกุหลาบเขาคือคิดค้นพันธุ์กุหลาบจนได้พันธุ์นี้ แล้วก็พันธุ์อื่นๆก็ขายดีนะคะ แต่พันธุ์เนี้ยรู้สึกจะขายดีมากในอเมริกาในแคนาดาก็ขายดีนะคะ เพราะว่าเขาทนทั้งโรคทั้งโรคทั้งทนหนาวด้วยนะคะ
Ripped out with such ease, yeah, you never saw it coming, but in
เนี่ย น้องแซงจะมีประมาณ4ต้นนะคะ พันธุ์นี้ที่บ้าน เพราะว่าทั้งชำด้วยทั้งซื้อมาปลูกด้วยนะคะ ชอบมากเลยพันธุ์นี้ จริงๆแล้วไม่อยากจะบอกว่าเขาไม่ให้ขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่ากุหลาบเนี่ยเวลาเขาคิดค้นมาแล้วเขาก็จะจดลิขสิทธิ์ว่าพันธุ์ไหนเขาไม่ให้เราขยายพันธุ์นะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ เราก็คือปลูกในบ้านเราก็คือยังไม่มีใครมาแบบว่ามาฟ้องลิขสิทธิ์เรานะ เราก็แค่เราไม่ได้ขายนะคะ เราปลูกในบ้าน กุหลาบก็จะเยอะมากเลยครับ ประมาณ100ต้นได้นะคะ อันนี้เป็นกิ่งที่ไปขโมยมาจากหมู่บ้านอื่นนะคะ เป็นดอกสีม่วงนะคะ ดอกเขาจะดอกแค่2เดือนนะคะ แล้วเขาก็จะพักยาวเลยค่ะ แต่ด้วยความที่ดอกเขาสวยน้องแซงก็เลยเอากิ่งมาชำแล้วเขาก็ติดนะคะ เนี่ยตอนจริงๆเขาจะสูงกว่านี้นะคะ เพราะแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยไอ้แพะกับแกะเขามากินยอดไปเยอะเลยค่ะ